เปิดจองแล้ววันนี้กับที่ดินแปลงสวยค่ะ ขายที่ดินเปล่าแปลงละ 70 ตารางวาค่ะ ที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหน้านั่นเอง ใครที่กำลังมองหาที่ดินสำหรับสร้างบ้านนะ กดติดตามเอาไว้เลยจ้ะ จะได้ไม่พลาดนะ แปลงนี้อยู่ที่หน้าวิทยาลัยเทคโนโลยีพะเยาค่ะ ตำบลท่าวังทอง อำเภอเมือง จังหวัดพะเยานะคะ ถมแล้วบดอัดแล้วนะ แปลงนี้มีทั้งหมด 8 แปลงค่ะ แต่ตอนนี้เหลือ 7 แปลงนะ แปลงละ 70 ตารางวา ถนนคอนกรีตเรียบร้อยนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อม ใครที่แบบว่าซื้อไปแล้วพร้อมสร้างบ้านเลยนะ ก็ต้องมาที่แปลงนี้จ้ะทุกคน เป็นไง ทำถนนรอบโครงการแล้วสวยๆนะคะ แบ่งแปลงเสร็จสรรพเรียบร้อยนะจ๊ะ แล้วแต่ละแปลงนะคะโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะ ใครอยากได้วิวแบบนี้บรรยากาศแบบนี้น่าอยู่น่าอยู่นะคะ สวยๆแบบนี้มาที่นี่ได้เลย แล้วอยากจะบอกว่านะคะ ที่นี่เนี่ยบรรยากาศนอกจากจะน่าอยู่แล้วยังใกล้แหล่งอำนวยความสะดวกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดสดท่าวังทองค่ะ โรงพยาบาลค่ายขุนเจืองค่ะ หรือว่าค่ายขุนเจืองธรรมิกราชนะจ๊ะ แล้วถ้าใครอยากจะไปตัวเมืองพะเยาค่ะ แปลงเนี้ยห่างจากสี่แยกประตูชัยนะคะ เพียงแค่ 3 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ เดินทางสะดวกสบายมากๆ ใครที่เป็นสายช็อปสายกินนะคะ ขับรถไปหน้าปากซอยค่ะ เจอตลาดสดท่าวังทองค่ะ มีทั้งของสดของแห้ง เซเว่นเซเว่นมีหมดเลย แล้วแปลงนี้นะคะ ราคาขายอยู่ที่ 700,000 บาทค่ะ ใครอยากอยู่โซนนี้ต้องรีบมานะคะ เพราะเรามีแค่ 7 แปลงเท่านั้นนะ แล้วถ้าใครมีแบบบ้านในใจไม่ว่าจะเป็นชั้นเดียว 2 ชั้นนะคะ เอาแบบบ้านมาคุยกับเราได้เลยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ค่าก่อสร้างนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ตารางเมตรละ 12,000 บาทจ้ะ อยากจะได้ขนาดไหนนะคะ คุยกับเราได้เลยเล็กใหญ่ปานกลางไซส์ไหนแบบไหนค่ะ เอามาคุยกันได้เลย แล้ววันนี้นะคะทุกคนใครอยากจะดูที่ดินแปลงนี้แล้วอยากจะนัดคุยรายละเอียดกับเรานะคะ สามารถนัดได้ทุกวันนะคะ โทรมาก่อนนะจ๊ะที่เบอร์ 0987485337 แล้วก็เบอร์ 0882604059 ค่ะ ID Line 0956909356 นะคะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลารอนะคะ เผื่อว่าแอดมินไปที่อื่นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวต้องรอกันนานนะ แต่ถ้าโทรนัดก่อนนะจ๊ะ เราก็จะได้บริหารเวลาได้ถูกนั่นเอง